สบายดีสบายดีมาหนีฮาสีไปงานเสา้าอยู่คุณนาสัมพันธพี่นหน,น้อยคุณไปทางั้นตอนนี้มาล่อเอาข้ศพแล้วว่ามานีงานเส้าคักเลยออยังยิ่งนันไปนำสำาเปิดห้างก็ห้างสิไปฮักแปามแปตายเจอกันในสมัเดิ มองกับพันเลยดิเออตอนนี้ปลาก็ออองไงเนาะเคเคเจอกันเจอกันอ๋อทะเลหมอกทุกคนเลยแบดอ็อกนะยังมีทะเลหมอกกันมาจะเจ้าน,นี่ครับนี่คือทะเลหมอกนะครับทะเลหมอกทางใต้ทางบ้านบักสองจะหอยจะได้หอยจิ้มแดดทะเลหมอกนะซุ้มเดินกันไกลของเจ้าเดิ ه, เอาเสาวเอ๊ยเจ้าโอเลยบอกโอ้งานไร้พี่น้องเอ้ยจัดไปไม่ต้องพูด ลุกเปิดฝาด้ำในบ้านเด้อดตั้มตุมนะตำมาหักหลำเวท,ทีเด้อจับ้วย ก่อนเคยอยู่อาศัยจากคนนี้แก้วนี้ไปมีคนใหม่เจ้าเคียดเจ้าสร้างเรื่องใดขอเชียร์ุู้สาวนะเว้ยมาอัพหน่อยดีกว่าก็ไปผู้ชายเลยกันไลยจะรอดหรือไมครับผู้ใดรื่องไป આજે આમ આવો જમ ના રેમ હો ચાહી દે રી ના નામ તો બેખો કો સો ઓન ઓન અને કોઈ સક જો તો કાઈ વિષય વિષય ને બાસ આ વિશે ના એ น้องนั่งอนหยู่ไงี away, ่ยวหมดเลยจะไปจะไปจะไปเาียาเดลอนลวเาอเมียนานสายไม่ได้ี่มัไม mm ่ไ hmm. ด้ย บัลเนวี่คำเลยอลเดบี่จุ่มคำอือเฮ้ยเลอเียวใ่เนีน่งสอามี่ไงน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 ี่ะงนี่ไงดี่ไงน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 ี่นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ี่องนี่ไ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 งนี่นีนี่ไงนี่องนีนี่ไี่ไงนีงนี่ไงี่ไงนีงนี่ี่ไงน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 ี่อีี ไอ้คำไอ้ที่ดูด้วไอ้ภาษาอะไรด้วยนี่จ้าำพี่มาอ่านบอลแจงคำพี่อะคำต้อมเลยสุดยอดเลยไปนี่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 ป่ะกันเลยเหรอน่าได้ละ